พี่น้องครับ มาติดตาม การทำ เชื้อ เมธาไรเซียมนะครับ อันนี้คือพี่น้องครับ อันนี้สิเขามือที่3เราเห็นไหมครับ เชื้อเดินเต็มนะครับ ออกสีเขียวอ่อนเดินเต็มนะครับพี่น้อง ทุกอันนะครับ อันนี้มือที่3ส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นเขาที่มันกลหมอมันเป็นเขาเละ คือเฮาหุงเขาให้เป็นเขาที่ว่าดิบที่สุดคือเป็นหมาที่สุดคือเป็นผงคือตัวนี้ครับนี่ครับหมูที่สุด วิธีเห็ดก็คือเฮากับนี่แหละครับครับมันครับเฮ็ดค่อยๆยองสิค่อยๆยองสันๆๆเห็นไหมครับ ให้เชื้อมันเข้ากันเชื้อมันเดินเต็มที่แล้วล่ะครับประมาณ7 มื้อเขียวเต็มหมดได้ล่ะนี่ ครับพี่น้อง เชื้อเดินเต็มแล้วครับ ต้องกลับที่จริงผมกลับทุกมื้อได้ครับพอดีมื้อนี้ อากาศมันร้อนมันเลยเดินเร็วเห็นไหมครับนี่ถ้าเขา ที่มันบ่สุกคักนี่ครับมันเป็นผงๆนี่เขาบ่แฉะเนี่ยนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้เดินเต็มแล้วครับนี่ ได้ผลมากเลย เนี่ยผมก็ยังให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมคลิปอีกทีนึงวิธีการทำเห็นบ่ครับที่ผมบอกว่าบ่จำเป็นต้องมีวิชาการหลายเห็นบ่ครับเชื้อนี่เดินเต็มเลยครับเห็นบ่นี่ ผมใส่เชื้อหลายครับมันก็เลยได้หลายครับซึ่งเฮาซื้อมาขวดละ100หัวเชื้อนะครับเฮาบ่จำเป็นต้องประหยัดดอกฉีดใส่หาเทียโลดมันเชื้อมันเมื่อเชื้อมันหลายมันก็เร็วครับก็แห้ง อันนี้คือเขาที่มันเละมันสิเป็นจังซี่ครับเห็นบ่เชื้อบ่ค่อยเดินเขามันเละนะครับแต่ก็บ่เสียหายครับเฮาก็ผสมเข้าไป เห็นบ่ครับเฮาก็ผสมเฮาก็คนเข้าไป ก็ซึ่งเวลาเฮาใส่เฮาไปเอาไปละลายน้ำแล้วก็กรองออกมาโดยผ้าขาวบางเนี่ย ก็ใส่ได้คือเก่าครับก็เป็นเชื้อแล้วก็ ช่วงนี้ ถ้าฝนตกนะครับหมาดๆเนี่ยเฮาก็ใส่ในกองปุ๋ยหมักเนี่ยครับ สีออกรากขาวเต็มเลยแหละครับรากขาวเต็มซึ่งปุ๋ยหมักตัวนั้นก็จะเป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพเห็นไหมครับอันนี้คือมันหมาดดีครับเนี่ยเขาบ่สูเนี่ยโอ้โหเยี่ยมเลยครับนี่มันไม่แฉะเลยนี่ เวลาเราใส่นี่ เสียเวลาน้ำเอาเชื้อก็ได้หรือ เอาไปโรยใน ที่ปุ๋ยหมักหมาดหรือพื้นที่ที่มีการระบาดเช่นจังอยู่ในต้นมะพร้าวเนี่ยที่มันถือ ดวงจอจนตายแล้วเนี่ยเขาต้องการกำจัดพันธุ์มันเนี่ยบ่ให้มันไข่ต่อเอาไปโรยลงในต้นมะพร้าวที่มัน ระบาดแล้วเนี่ยเชื้อก็จะเดินต่อได้ ไปกำจัดทั้งหมดนะครับเอาตัวนี้ไปโรยเลยครับพี่น้องเอาไปโรยเลย เห็นไหมครับ ดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวผมสิเฮ็ดพาพี่น้องเฮ็ด นะครับเฮ็ดให้เบิ่งทุกถุงเลย เห็นป่ะครับ ผมคาดว่าอีก2 มื้อ สิเดินเต็มครับเอาไปใส่ได้เลยเพราะว่าครบ7 มื้ออันนี้ก็มื้อที่3แล้วครับ นี่มื้อที่3แล้วเนาะครับ นะครับพี่น้องเขาบ่จำเป็นต้องมีวิชาการหลายหรอกครับ ซึ่ง ในกรมวิชาการแนะนำมาเนี่ย มันเป็นวิชาการโพดเกษตรกรบ้านนอกเข้าเนี่ยบ่ได้ใส่ครับมีแต่ไปซื้อเขาใส่เพราะว่า บ่ได้เฮ็ด ยามเฮ็ดบ่ได้ผลเพราะมันเป็นวิชาการหลาย แต่ผมว่าผมเฮ็ดค่าพาพี่น้องเฮ็ด ก็บ่ได้เป็นวิชาการหลายเฮ็ดแบบบ้านๆก็ได้ผลนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ เยี่ยมครับ ได้ผลครับ เขียวตื้อเลย ถ่ายพี่น้องไกลคักๆ นะ นี่ โอ้ ดีครับนี่ คัดๆ เลยครับ เห็นบ่นี่ นี่ที่ข้าวที่มันหมาดได้นี่ ข้าวมันบ่สุกได้นี่ เห็นบ่ครับ เชื้อในถุงนี่ เต็มเลย เดินเต็มเลย เห็นบ่นี่ มันสิมีไอน้ำด้วยครับ สังเกตนี่มีไอน้ำ มีไอน้ำครับ เพราะว่าเขายังมีความชื้นอยู่ เขาใส่แล้วเขาขยับกลับทางครับนี่ เชื้อเดินเต็มครับ เชื้อมันผสมเข้าไป ตัวนี้เป็นข้าวก้นหม้อ อยากเละแน่ เห็นบ่ครับนี่ อยากเละ เห็นบ่ครับ แต่ว่าก็ถ้ามันเละจังซี่ เฮาก็ค่อยๆ ขยำ เห็นบ่ครับ มันเละ เฮาก็สิคัดออก บางทีอาจสิบ่ให้ผสมกับหมู่นะครับ คัดออกไว้ห่างๆ นะครับ เดี๋ยวเชื้อมันสิติดหมู่ ถ้าเทียมมันติด ถ้าเทียมมันเจือปน ถ้าเทียมมันติดเชื้อข้างนอก เฮาคัดออกครับ เชื้อประเภทนี้ แต่ผมว่ามันเกี่ยวกับข้าวมันเละมากกว่าครับ ตัวนี้ <coughs> นี่เห็นบ่ครับ ข้าวมันโป่ง เห็นบ่ เห็นบ่เนาะ โอ้ แบบนี้เอาไปโรยในเหง้ามะพร้าวที่เฮาคลุมด้วยฟางแล้วก็เศษวัสดุขี้งัวหรือว่าปุ๋ยหมักได้เลยครับนี่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เดินเต็มเหมือนกันนี่ อากาศมันเหมาะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อน เหมาะกับเชื้อรา แล้วก็น้ำหมาดๆ เห็นบ่ นี่ไว้นี้ ผมแยกออกมาครับ อันนี้ เอามันเละครับ อันนี้เละ แยกออกมาครับน้อง ฝั่งนั้นก็มันก็เดินดีนะครับ ซึ่งข้าวที่มันเละนี่คือมันเป็นข้าวสุกครับ มันข้าวก้นหม้อ มันอยากไหม้นิดนึง ผมก็สังเกตอยู่นะ ออกมาข้างนอกครับ แยกออกมา ใช้ได้ครับ ใช้ได้คือกัน ขอให้มีเชื้อของเมทาไรเซียมครับ แม้นิดหน่อย มันก็สามารถขยายเป็นเชื้อได้ เป็นเชื้อหลายได้ ซึ่งเดี๋ยวอีก 2 มื้อผมสิลอง ผมสิพาพี่น้องเอาไปใส่กองปุ๋ยหมักที่ผมเฮ็ดไว้ แล้วเราก็สิมาติดตามกันอีกว่า 7 มื้อหลังจากใส่กองปุ๋ยหมักแล้ว เชื้อมันสิเดินแบบใด ครับพี่น้องเกษตรกรเฮาก็ต้องรู้จักทดลองเองครับ เฮาจะไปหวังพึ่งแต่กรมวิชาการ หวังพึ่งแต่บริษัทที่เขาผลิตออกมาขายให้เฮาบ่ได้หรอกครับ เฮาต้องหัดเฮ็ดเอง ลองผิดลองถูก ผิดก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ได้ใช้ให้เขาครับ เนี่ย ผิดก็บ่เสียหายครับ บ่มีความเสียหายเลย เพียงแต่ว่ามันอาจสิบ่ได้ 100% แค่นั้นเอง แต่ว่ามันก็ได้ประโยชน์นะครับ อย่างน้อยเฮาก็มีประสบการณ์ในการเฮ็ดนี่ จั่งผู้นี้ครับ จั่งน้อยผมก็ได้หลายต้นหลายถุงครับนี่ เต็มเลยครับนี่ เดินเต็มแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ถุง ที่เต็มประสิทธิภาพ 15 ถุงนะครับพี่น้อง <coughs> ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีก ประมาณ 2 มื้อ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับพี่น้องครับ